สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์นะครับ ในคลุกวงข่าว Modern Nine ที วี วันนี้มีเรื่องเล่าจากวงการหุ่นยนต์มาอัปเดตให้ทราบกันอีกแล้วครับท่าน ทุกวันนี้นะครับ ถ้าใครจะมาล้อเลียนว่าหุ่นยนต์นี่เคลื่อนไหวแบบนี้นี่มันไม่มีอยู่จริงแล้วนะครับ มีก็แต่หุ่นยนต์สมศรี สี่สองสอง อาร์ ค่ะ ปัจจุบันนี้หุ่นยนต์เคลื่อนไหวคล้ายมนุษย์มากขึ้นนะครับ เรียกว่า humanoid มี สอง แขน สอง ขาเดินได้เหมือนมนุษย์เลยทีเดียว หุ่นยนต์อย่าง Asimo ของ Honda นี่เปิดศักราชเรื่องนี้ไว้ดีมากนะครับ จนปัจจุบันมีหุ่นยนต์ตัวใหม่ครับ ตั้งชื่อว่า Atlas นะหุ่นยนต์ตัวนี้ครับหน้าตาดำทะมึนทึนเลย สูงมาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม โอ้โห ไปกินอะไรครับทำไมหนักสักขนาดนั้น สร้างโดยบริษัทที่ชื่อว่า Boston Dynamics นะครับ ส่งเข้าประกวดและชนะด้วยโครงการ DARPA Robotics Challenge นะครับ ซึ่ง DARPA เราทราบกันดีว่าเป็นกองทุนวิจัยเกี่ยวกับด้านการทหารของสหรัฐนะครับ นี่อเมริกานี่ตั้งใจว่าจะทำหุ่นเหล่านี้นะครับ เพื่อจะเป็นนวัตกรรมปกป้องโลกกู้โลกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายนะครับ อย่างเช่นตอนปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะระเบิดตุ้มขึ้นมาเนี่ยแทนที่จะส่งมนุษย์เข้าไปเป็นอันตรายก็ส่งหุ่นเข้าไปแทน แถมสหรัฐเตรียมจะใช้หุ่นตัวนี้ออกรบแทนมนุษย์ด้วย โอ้โห นึกถึงนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ น่ากลัวเหมือนกัน มันมีไฮดรอลิกนะครับ ยี่สิบแปด ข้อต่อละเอียดเหมือนกันครับ แล้วก็ใช้กำลังไฟ สาม เฟส สี่ร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ สิบห้า กิโลวัตต์ โดยมีการเคลื่อนที่นะครับที่เรียกว่า Supervised Autonomy ความหมายคือทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติ หุ่นยนต์ตัวนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ เราต้องมาลุ้นอีกนะครับว่ามันจะมีแผนครองโลกเหมือนหุ่นยนต์ในหนัง ไอ Robot หรือเปล่าเนี่ย ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ปัจจุบันพลาสติกโมเดลหรือตัวต่อพลาโมค่อนข้างจะมีราคาแพงอยู่พอสมควร แต่ตอนนี้คุณสามารถต่อโมเดลสิ่งต่างๆ ผ่านแอปแทนแล้ว นั่นคือแอป Plapp แอป Plapp พัฒนาขึ้นมาโดยทีมเซมจากประเทศเกาหลี ซึ่งเราสามารถต่อโมเดลจำลองอย่างสนุกสนานตั้งแต่ขั้นตอนแกะชิ้นส่วนพลาสติกออกจากแบบ ประกอบทีละชิ้น รวมไปถึงขั้นตอนการลงสีอีกด้วย นอกจากนี้เมื่อโมเดลของเราเสร็จก็สามารถเล่นเหมือนของเล่นชิ้นใหม่ชิ้นหนึ่ง โหลดฟรีบน iOS และ Android ช่วง ไอ ที มีสาระ จริงๆนะ โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมในสังคมออนไลน์ มันคืออะไร ผู้ใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์มือใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่าการพิมพ์สี่เหลี่ยม หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่าชาร์ปแล้วตามด้วยข้อความพิมพ์ไปทำไม มันมีประโยชน์อะไรในการใช้งานฮะวันนี้นายอัจฉริยะจึงขอพาคุณไปรู้จักแฮชแท็กกัน หน้าที่หลักของแฮชแท็กคือการรวมกลุ่มข้อความต่างๆเข้าด้วยกัน เช่น เมื่อทวีตถึงช่วงนายอัจฉริยะก็เขียนสี่เหลี่ยม แล้วตามด้วย ICT Genius nine แปะไปในข้อความ ผู้ใช้ Twitter รายอื่น ที่อยากอ่านเนื้อหาที่มีคนพูดถึง ICT Genius nine ก็เพียงจิ้มหรือคลิกเข้าไปที่แฮชแท็กนี้ได้เลย ปัจจุบันเราสามารถใช้แฮชแท็กได้กับเครือข่ายสังคมออนไลน์หลักๆ ทั้ง Facebook Twitter หรือแม้แต่ Instagram ทำให้ผู้ใช้หาข้อมูลที่อยากรู้ได้รวดเร็ว ถึงแฮชแท็กจะมีประโยชน์มาก แต่การแปะแท็กมั่วซั่วไม่ตรงหมวด หรือการแปะแท็กมากเกินจำเป็น ก็เสียมารยาทในการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ร่วมกัน ผู้ใช้จึงควรคิดให้ดีก่อนแท็กรูปหรือข้อความเข้าหมวดใด เดี๋ยวจะเกิดดราม่าโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ ในยามที่บ้านเมืองกำลังเปลี่ยนผ่านสู่อะไรใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำอย่างยิ่งเลยให้คุณหาความรู้เพิ่มครับ เพราะว่าเทคโนโลยีดิจิตอลทีวีกำลังจะมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูงานนี้ครับไทเบก สองพันสิบสาม นะครับ จะจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า ถึงอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ สี่ วันนี้คุณจะอัปเดตความรู้และเห็นความเป็นที่สุดของวงการดิจิทัลทีวีที่อสมทเต็มใจเสนอร่วมกับกสทโทรคมนาคมและ True Vision Group ติดตามให้ได้นะครับ สวัสดีครับ